แจ้งข่าวด่วนตรวจสอบสิทธิ์แล้วสถานะขึ้นว่ารอตรวจสอบข้อมูลและสถานะขึ้นว่าไม่ได้รับสิทธิ์นั้นจะต้องยื่นทบทวนสิทธิ์เลยหรือว่าให้รอก่อนมาฟังคลิปนี้กันเลยค่ะสวัสดีค่ะพบกับแม่บุ๋มมาแชร์กันอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็นำข่าวสารการแจกเงินจากทางรัฐบาลมาฝากทุกคนกันอีกเช่นเคยนะคะสำหรับวันนี้เป็นวันที่เก้ากันยายนหกสี่นะคะทางรัฐบาลก็ได้ทำการโอนเงินให้แล้วนะคะสำหรับใครที่อยู่ในรอบโอน ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก สิงหาคมที่ผ่านมาแต่เงินไม่เข้านะคะอาจจะเป็นเพราะว่า บัญชีหมดอายุหรือว่าไม่ได้ผูกพร้อมเพย์นะคะก็ใครที่ดำเนินการผูกพร้อมเพย์ก่อนวันที่สามกันยายนที่ผ่านมานะคะก็จะได้รับเงินเยียวยาคนละ ห้าพัน บาทนะคะและทีนี้นะคะเรามาดูในส่วนของคนที่ตรวจสอบสิทธิ์แล้วนะคะขึ้นว่าไม่ได้รับสิทธิ์นะคะที่สมัครก่อนวันที่สามสิงหาคมหกสี่นะคะจ่ายเงินสมทบหลังวันที่สามสิงหาคมหกสี่ที่มีสถานะว่าไม่ได้รับสิทธิ์นะคะแล้วก็อยู่ในพื้นที่สิบหกจังหวัดให้ลงทบทวนสิทธิ์ได้เลยนะคะไม่ต้องรอแล้วนะคะลงได้เลยค่ะยื่นได้เลยนะคะส่วนวิธีการยื่นทบทวนสิทธิ์นะคะก็บุ๋มได้บอกลงคลิปไปแล้วสามารถย้อนกลับไปดูได้นะคะหรือว่าจะเข้าไปดาวน์โหลดเอกสารนะคะที่เว็บไซต์ประกันสังคมได้เลยนะคะจะมีแบบฟอร์มให้เรานะคะปริ้นออกมาแล้วก็กรอกนะคะแล้วก็สามารถไปยื่นที่ประกันสังคมใกล้บ้านได้เลยนะคะส่วนคนที่ตรวจสอบสิทธิ์แล้วนะคะขึ้นว่าให้ตรวจสอบชื่อนามสกุลให้ติดต่อแก้ไขนะคะชื่อนามสกุลหรือว่าที่อยู่ที่สำนักงานประกันสังคมที่สะดวกใกล้บ้านได้เลยนะคะและในส่วนของคนที่ได้รับสิทธิ์แล้วนะคะบุ๋มแนะนำให้ท่านนะคะรีบผูกบัญชีพร้อมเพย์กับเลขบัตรประจำตัวประชาชนสิบสามหลักนะคะก่อนวันโอนเงินห้าวันนะคะซึ่งเขาจะทำการโอนเงินให้นะคะในช่วงของกลางเดือนกันยายนนี้นะคะบางคนก็บอกว่าสิบห้าบางคนก็บอกสิบเจ็ดนะคะก็รอกันนะคะและสำหรับมาตราสี่สิบนะคะที่สมัครแล้วก็จ่ายเงินสมทบภายในยี่สิบสี่สิงหาคมหกสี่ตรวจสอบสิทธิ์ได้ถึงวันโอนเงินเยียวยาเลยนะคะหากไม่ได้รับสิทธิ์ก็สามารถ ลงทบทวนสิทธิ์ได้จนถึงสามสิบเอ็ดตุลาคมหกสี่นะคะทั้งนี้นะคะวิธีการยื่นทบทวนสิทธิ์เยียวยาของมาตราสี่สิบนะคะท่านจะต้องมีคุณสมบัติแล้วก็เงื่อนไขตรงตามเกณฑ์เขาด้วยนะคะถึงจะสามารถลงทบทวนสิทธิ์ได้นะคะทุกคนนะคะสามารถเข้าไปดูที่เว็บไซต์ของประกันสังคมได้เลยนะคะก็ กรอกแบบฟอร์มนะคะปริ้นออกมากรอกนะคะแบบฟอร์มแล้วก็แนบเอกสารไปนะคะก็คือหนึ่งบัตรประจำตัวประชาชนนะคะเป็นสำเนานะคะเสร็จแล้วก็ใบเปลี่ยนชื่อนามสกุลที่เกี่ยวเอกสารที่เกี่ยวข้องต่างๆเนี่ยเตรียมไปให้ครบเลยนะคะสิ่งสำคัญก็คือสลิปการจ่ายเงิน สมทบนะคะที่ เซเว่น อีเลฟเว่น หรือว่าใน Shopee Pay นะคะ ส่วนใครที่จ่ายตู้บุญเติมไม่มีก็ไม่เป็นไรนะคะ อันนี้ก็ข้อมูลมันอยู่ในระบบอยู่แล้วนะคะ เขาอาจจะมีข้อมูลอยู่แล้วนะคะ โอเคนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ ก็หวังว่าทุกคนจะได้รับเงินกันทุกๆคนที่สมัครมาตรา สี่สิบ เพื่อรับเงินเยียวยาจากประกันสังคม เพราะว่าทุกคนก็เดือดร้อนไม่แพ้กันนะคะ บุ๋มหวังว่าทุกคนจะได้รับเงินนะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะสำหรับคลิปวิดีโอนี้จบเพียงเท่านี้นะคะ ถ้าเกิดว่าใครที่มีข้อมูลเพิ่มเติมสามารถคอมเมนต์มาใต้คลิปด้านล่างได้เลยนะคะ หรือว่าใครสงสัยอยากสอบถามก็สามารถคอมเมนต์มาใต้คลิปด้านล่างได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ